ก็ผิด เมื่อคืนไปไหนมาเมื่อคืนไปไหนมา
อ๋อมันขึ้นไปเล่นให้ลูกตอนนี้นายมา
นี่มึงจะย้ายวง ไปเล่นให้วงอะไรมา
ลุงตัวนี้นายไง
เดี๋ยวก็ไปเล่นให้ลุงต่อ
เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปเล่นอีก
นะ
มึงออกจากวงไปเลยนะ พี่เนนะครับเมื่อคืน โทรมาบอกว่าเฮ้ยพระโต ขอโทษทีนะเดี๋ยวกูมาสายเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรคืนกูกินไป2 ขวดเองอะเฮียกูบอกแล้วอย่ากินเบียร์ กูกินแบ็คไป2 ขวด มันพูดรู้เรื่องตอนนี้ก็บุญแล้วนะครับ ทำไงบ้างครับวันนี้มีอะไรจะพูดกับน้องๆวันนี้ไหมครับ
ครับก็ลิปตานะครับมาจาก Love East นะครับมีบูธนี่บูธเราอยู่ตรง
A36
A36 ครับขอบคุณมากครับ A36 อยู่นู้นนะครับยังไง มีเสื้อยืดทางค่ายมาขายกัน
มีเสื้อยืดขายนะครับ มีที่การสะเดาะเคราะห์แก้กรรมมาตรงนู้นด้วยนะครับ
ครับ ครับเราเหลืออีกเพลงเดียวครับ ตอนแรกเราเล่นอีก2เพลงแต่มือกลองเรามาสายครับ ย้ำเขาไว้ครับอันนี้
ไปแก้กรรมไหม จะไปก็รีบไปไปไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปแก้กรรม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 โต๊ะโต๊ะโต๊ะตุ๊ตุ๊ ตัวพี่ชอบโดนแก้กรรมเฮ้ยพี่ชอบโดนเด็กแก้กรรมเฮ้ยแก้กรรมมาตั้งแต่เด็กน้องทำแต่ฝันเหล็กน้องควรเข้าใจ ทำวันทำสังฆทานกดน้ำไม่เอาไม่เอาแต่ถ้าไปแก้กรรมพี่เอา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 แก้กรรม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 ไปแก้กรรมไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย พี่แทนจะไปแก้กรรม ทุกคนใครอยากเห็นแทนเต้นท่ากินตับบ้างครับ ไม่เป็น มานี่มานี่มานี่ ของอยู่ในสายเลือดมานี่มา พิเศษที่นี่ที่เดียวครับขอเสียงหน่อยครับ one two one two three แก้กรรมแก้กรรมกินตับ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 
พอแล้ว
คุณอยู่ในสายเลือดเลยนะ
นิดนึง
ก็เห็นไม่รู้จะเล่นเพลงอะไรกันดี